สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์ไทยเรื่องดวงตาสวรรค์ นำแสดงโดยนางเอกสาวนีน่านิชนาถที่มารับบทแพนด้นนา ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิที่มารับบทชายเล็ก บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นเด็กบ้านนอกที่หนีมาอยู่พระนครกลายเป็นนางเอกผู้โด่งดังแห่งวงการนาฏศิลป์ เป็นเรื่องราวของแพนด้านนานางเอกของเรื่องที่เป็นเด็กบ้านนอกในอำเภอผักไห่ เธอถูกแม่เลี้ยงทารุณส่วนพ่อแท้ๆก็ไม่ยอมเข้าข้าง ทำให้เธอเสียใจมาตลอด จนวันหนึ่งเธอได้รู้จักกับครอบครัวของหญิงออนและครอบครัวของชายเล็กซึ่งทั้งสองครอบครัวเดินทางมาอยู่ที่อำเภอผักไห่เพื่อหลีกหนีสงคราม ด้วยความที่เป็นเด็กวัยเดียวกันนางเอกจึงชวนพวกหญิงออนกับชายเล็กไปเล่นด้วย แต่พอสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง ครอบครัวของหญิงออนกับชายเล็กก็ต้องกลับพระนคร ด้วยความที่อยากไปอยู่ที่พระนครนางเอกจึงแอบขึ้นเรือไปกับทั้งสองครอบครัว เธอขอร้องให้พวกเขารับเธอไปอยู่ด้วย ถึงแม้จะเป็นเพียงเด็กรับใช้ แต่ด้วยความทะเยอทะยานนางเอกจึงกลายมาเป็นพันพรเทพประธานนางเอกผู้โด่งดังในวงการ แต่เธอกลับริษยาหญิงอ่อนที่เป็นดาวเด่นของสังคม และยังจะแต่งงานกับชายเล็กคนที่เธอชอบมาตั้งแต่เด็ก เธอจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขามา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวดราม่าสะท้อนสังคมที่ดูสนุกเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรก ออกอากาศทาง Monomax ค่ะ